เขาเรียนแบบ
อ้าว
มาจน
ถึงตุ๊กแกกัด อ้าว โหเบิ้ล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  สวัสดีค่ะ เย้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ ร่องเขานครชุม นี่ที่อำเภอนครไทยโอ้โห
ทุกคนทุกคนเห็นไหมหมู่บ้านน่ะ
ฮะ อ๋อหมู่บ้าน
เดี๋ยวเราจะไปกัน
อ่าเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันแถวนู้นนะโอ้มันเป็นร่องเขาจริงๆอะปะมันเป็นหุบเขาอะโอ
เราจะไปกัน อันนี้เราลงมาครึ่งเขาแล้วนะ
้ อ๋อแต่เมื่อกี้เมื่อกี้เราขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ลงมามาอยู่ในร่อง
เมื่อกี้สูงกว่านี้อีก
เอ้ยนี่ดอกอะไร อู้สวยอะ เนี่ย อากาศเย็นสบายเลย ร่องร่องเขานี่อยู่กลางเขาเลยนะ โอ้นี่ไง นี่นี่ป้ายนะคะร่องเขาแห่งนครชุม ฮะน้องภพบอกอะไรนะตุ๊กแกเหรอ ไหน เออนี่มันจิ้งจกอุ้ยแต่ลายเนาะเหมือนเนาะ
เขาเลียนแบบ
เออ
เขาเลียนแบบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไปแล้ว อ๋อ อ้าวมันพลางตัวก็ดูแล้วไม่ใช่ตุ๊กแกลูกจักกิม
เออมัน จิ้งจกส่วนตุ๊กโตก็คือตุ๊กแก
ถึงตุ๊กแกกัด อ้าว โอ้โหนี่ก็ได้อีกวิวหนึ่ง เย้ ไหน วัว อยู่ข้างหลังเรานี่เหรอ โอ้ยนั่นไงเป็นฝูงเลยวันนี้น้องภพมาทำอะไรครับ มาตกปลาเหรอ ตรงนู้นอ๋อแล้วน้องภพเลี้ยงวัวด้วยไหม ไปไปเลี้ยงวัวกันไป วันนี้น้องภพเป็นเด็กเลี้ยงวัวป่ะลูกอ๋อลงทางนี้ลงทางนี้ป่ะ โอ้โห <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งเก่งค่อยค่อยค่อยๆ พาเพื่อนๆมาดูวัวครับวันนี้น้องภพเป็นเด็กเลี้ยงวัวดูสิ น้องภพเลี้ยงวัวฝูงใหญ่เลยใหญ่เลยใหญ่เลย มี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 วัวน้อยด้วยนะนั่นลูกวัวเห็นไหม หนูจะเข้าไปเหรอ น้องภพต้อนวัวไปแล้วนะโอ้ยวัวมันกำลังเดินไปทางนู้นแหละวันนี้นะเรามากางเต็นท์กันนี่นี่เต็นท์ของเรา พวกนี้ก็โบกด้วย <laughs> อ้าวไปไม่ได้ อ๋อเขากันวัวออกถูกแล้ว จะลอกเข้าไปดูเลยเหรอ น้องพบวัวร้องไงครับ วัวร้องวัววัว โอ้
วัว
มองมอง <laughs> บาย เส้นทางวิบากของน้องภพ โอ้นี่ถึงเต็นท์เราแล้วครับ นี่นี่ทุกคนเคยเห็นอีแต๊กกันไหม โอ้เบิ้ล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 ใหญ่เลยเฮ้ยเนื้อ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  เอาจะเอาอย่างนี้เลยเหรอลูก เนื้อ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  โอ้หลังจากที่ไปไล่เคียงดาวเห็นมอไซค์วิบากแล้วครับหลังจากนั้นวิญญาณเข้าสิงเลย เนื้อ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 วิบากจะช่วย